สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟิโบเก้าเก้านะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ bitcoin นะครับ แล้วก็ดู หลายๆทิศหลายๆทางในมุมมองแต่ละกราฟนะครับ ผมทำไว้หลายกราฟด้วยนะเพราะว่ามันต้อง เป๊ะในเรื่องของการยิง ยิงฐานนะครับเนาะก็กดตามฟิโบนั่นแหละนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็นวันก่อนปิดสัปดาห์นะครับว่า bitcoin นะครับจะปิดสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วจุดไหนได้เปรียบนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ในกราฟนะครับ ยู เอส ดี ที นะครับ Dominant เนาะนะครับ ซึ่งกราฟนี้นะครับมันค่อนข้างสวนทางกับ Bitcoin นะครับ ตอนนี้ก็คือ ยู เอส ดี ที เนี่ยนะครับมัน break out เส้นเส้น downtrend นะครับ downtrend เล็กๆเนี่ยมันก็ไม่เล็กนะนะครับมันเบรกขึ้นมานะครับทำให้ดอลลาร์เนี่ยแพงมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ สามสิบเจ็ด หรือ สามสิบแปด นะ แต่ตอนที่อยู่แถวๆประมาณ rate BTC ประมาณหมื่น หมื่นห้าสี่ร้อยอ่ะมันมันผมเคยซื้อแถว สามสิบแปด บาท นะครับนะ ยู เอส ดี ที อ่ะนะครับ แล้วก็มัน break uptrend มาตอนนี้นะครับ ตอนนี้ rate มันก็ยังแพงอยู่ดีอ่ะ นะครับ มันมันจะพุ่งไปแพงกว่านี้ไหมเราไม่รู้เนาะนะครับ เพราะว่ามันมัน break มัน break out ออกมานะครับ ถ้าดูตามฐาน Fibo นะครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นมาเกือบ ขึ้นมาเกือบอ่าห้าเปอร์เซ็นต์กว่าละ ห้าจุดห้า นะครับ มันมีโอกาสขึ้นไป test ที่ ห้าจุดเก้าสี่ BTC ก็อาจจะลงต่อได้อีกนะครับ ซึ่งมันมันแค่สวนกันเฉยๆนะ ผมก็ไม่เอาเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้หรอกนะครับ ก็คือดูจาก pattern ต่างๆ ดูจากกราฟทิศทางของ week ในการปิดแท่งอ่ะ มันค่อนข้างวิ่งสวนกันอยู่นะนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นสัญญาณ การการดูได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็จะกลับเข้าไปดูเดี๋ยวนะ มีกราฟเยอะมากนะครับ อ่า ก็ อยู่ใน pattern อ่า double top นะครับ ซึ่งอ่าตอนที่มัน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  มันเด้งแถวหน้า neckline แล้วกันเนาะนะครับ คือมันมีหลุดมาแล้วมันกลับไปปิดได้ ก็ยังถือว่ายังกลับไปปิดอยู่ใน neckline ได้นะ ตอนนี้ก็คือทีแรกหลาย ๆ หลาย ๆ มุมมองนะมองว่าเป็น head and shoulder นะครับเนาะอ่ะเป็น head and shoulder แล้วทีนี้ มันมัน retest neckline เนี่ยนะครับ มันกลับขึ้นมา retest เนี่ยมันยังไม่หลุด ก็ มองได้นิดหน่อยนะ แต่ผมผมมองว่าไม่ไม่ไม่น่าใช่ เพราะว่า head and shoulder มันจะต้องเป็น ขาแบบเนี้ย อ่า แล้วนี้ไหล่นะครับ นี่หัวนะครับ นี่ test อันนี้ test neckline แล้วลง อันนี้ก็จะเป็น neckline อันนี้ก็จะเป็นเสา เสาไว้วัดนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า ที พี กำไรเนาะ เนี่ย มันก็จะลงมาแถวๆนี้ก็เริ่ม ที พี กันละ แต่อันนี้มัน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  มันเหมือนกับว่ามันขึ้นจากตรงนี้ แล้วเสามันไม่มีอ่ะเราจะมองมองว่ามันเป็นไหล่หัวไหล่แล้วก็ขึ้นบนเนี่ยมันมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันไม่มี ตัวทุนที่เก็บมาทุนมันอยู่ตรงนี้ นะครับมันเก็บแล้วมันจะไปลงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เก็บแถวนี้ยัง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 ไปตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จุด Head and Shoulder ตรงนี้ก็ยกเลิกกันไปนะครับแล้วก็อ่ามองเป็น Double Top นะครับเพราะว่าอ่าจุดนี้พอมันหลุด neckline เสร็จมันดิ่งลงมาประมาณเท่าไหร่ จาก หกหมื่น กว่าเนาะ นะครับถ้าตามฐาน Fibo ก็คือ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยสอง ที่ผมพูดบ่อยๆนะครับก็ลงมาโน่นเลย ห้าหมื่นสามพัน ก็ประมาณ หมื่น นะครับนะลงมาเป็นหมื่นนะครับแต่ถ้าใคร เอส แถว เจ็ดหมื่นสองพัน ก็ สองหมื่น ถูกต้องไหมนะก็ ที ที พี กันไปนะครับในกลุ่ม Signal ก็เริ่มทยอย ที พี กันจะเหลือแต่คู่เหรียญใหญ่นะครับคู่เหรียญเล็กเริ่ม ที พี ไปแล้วเดี๋ยวปล่อยมันเด้งขึ้นมาพอมันเด้งขึ้นมาเสร็จเดี๋ยวเราจะ S แถวสองกันนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่าถ้าเป็นเหรียญเล็กๆเนี่ยผมจะลงในห้องอ่าสนับสนุนนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญคู่ใหญ่ผมก็จะเอามาอัปเดตในคลิปเลยนะครับเนาะสำหรับตอนนี้ก็คือ retest neckline ที่ ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับถ้าดูเป็น week ก็คือ อ่าเดี๋ยวนะ เนี่ยดูเป็น week ก็คือมันยังไม่ปิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปิดต่ำกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เริ่มได้เปรียบนะครับเริ่มได้เปรียบแต่ถ้าปิดสูงกว่านี้เท่ากับว่าอ่า double top มันยังไม่หลุด neckline นะครับเนาะอ่า double top มันยังไม่หลุด neckline แต่ day มันหลุดมาแล้วนะครับเนาะอ่ามันหลุดมาแล้วต้องลุ้นคืนนี้มันจะทุบหรือเปล่านะครับ ต้องลุ้นว่ามันจะทุบหรือเปล่า นะครับแล้วทีนี้นะครับสัญญาณตรงนี้ผ่านไปละนะครับก็จะมาดูอ่า เอ็ม เอ บ้างนะครับ เอ็ม เอ หนึ่งวันนะครับอ่า เอ็ม เอ วันแล้วกันเนาะแท่งวันกราฟวันนะครับก็จะเป็น เอ็ม เอ ทั้งหมดที่ผมใช้จะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย นะครับแต่เส้นที่ดูจริงๆจะเป็น ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย นะครับก็คือเส้นสีเขียวเล็กนะครับเอ่อสีเขียวอ่อนๆนะครับเส้นสีส้มแล้วก็เส้นสีแดงนะครับก็คือเส้น เอ็ม เอ ห้าทับสิบ เนี่ยตัดลากตัดแดงลงมาแล้วนะครับคือเป็นสัญญาณที่ส่วนตัวมุมมองของผมก็คือมันเป็นจุดที่เริ่มเริ่มบ่งบอกสัญญาณว่ามันกำลังจะจบรอบแล้วเนี่ยเนี่ยเหมือนตรงนี้มันตัดขึ้นนะครับมันเหมือนกับจะลากเส้นห้าสิบกับหนึ่งร้อยขึ้นไปตัดกันนะครับซึ่งเป็นสัญญาณล่วงหน้าอันนี้แล้วแต่มุมมองใครดูนะนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือไอ ไอตัวห้าสิบกับร้อยยังไม่ตัดกันลงนะนะครับซึ่งไอตัวที่มันเคยตัดกันลงก็คือน่าจะเป็นโซนะครับเนี่ย ก่อนหน้านี้มันเลยลงหนักเนาะ ตัดตัดกันลง จุดนี้เลยนะครับมันเลยลงหนักเลยนะจากจุดตัด จุดตัดอยู่ประมาณอ่าก่อนตัดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบอ่ะพอหลังตัดเนี่ยดิ่งมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับนะแล้วมันมีตัวไหนอ่ะที่มันตัดแล้วดิ่งแรงๆเอาเป็น ไอตัวไหนดีดู เอ็ม เอ ก่อน นะครับ นี่ขนาดแค่ ไอตัวนี่นะ ห้าสิบตัดร้อยนะนะถ้าเป็น เอ แว นะครับก็สามสิบสามแต่มีขึ้นขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากหลังจากนั้นก็ลงมาถึงยี่สิบกว่าเลยนะจากจากสามสิบกว่าดอลนะครับ เริ่มเริ่มทุบนะนะครับก็ไม่เป็นไรผมไม่อัปเดตกราฟไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าในมุมมองผมว่า S อยู่แล้วนะครับ เอาหลงกราฟแล้วเมื่อกี้อยู่ไหนอ่านี่นะครับ เอ็ม เอ นะครับตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน โดยค่าเฉลี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วราคามันอยู่นี่แล้วนะครับประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ก็คือเส้นห้าทับสิบนั่นเองนะครับนะตัดกันลงก็คือต่ำกว่า ต่ำกว่า ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ชัดเจนนะครับก็คือ เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปยืนได้หลังจากหลุดลงมานะครับซึ่งในมุมมองเนี้ยก็ต้องไปถ้าหมดสองร้อยแล้วก็ต้องไป test เส้นรายปีแล้วล่ะสองร้อยก็คืออีกอีกถ้าหนึ่งปีก็เส้นสามร้อยหกสิบห้าวัน ซึ่งผมไม่ได้บวกเข้ามาเนาะมันก็น่าจะอยู่แถว อ่าเนี่ย <laughs> เดาเอาก่อนเนาะก็ลองไปตั้งใน เอ็ม เอ ดูนะสามร้อยหกสิบห้าวันก็จะเป็นจุดอ่าประมาณ สี่หมื่น กว่าคือผมไม่ได้เปิดแอป Binance ไงนะประมาณประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับ สี่หมื่น กว่า สี่หมื่นหกพัน นะครับเส้นสามร้อยหกสิบห้าวันนะนะครับก็จะเป็นลุ้นเด้งเอาเส้นนั้นเอาเนาะเพราะว่าถ้าลุ้นเด้งเส้นสองร้อยยังอันตรายไปเพราะว่าหนึ่งเลยเราจะบายอ่ะ เราบายที่เส้นสองร้อยนะครับอันนี้มันอยู่บนยอดดอยแล้วนะครับนะมันมีโอกาสเด้งน้อยมากนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแถวเนี้ยใช่มันมันเด้งเนี่ยมันเด้งจริงแหละมันเพิ่งขึ้นมาเนาะประมาณยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของจุดที่ลงมานะครับมันก็เด้งแหละเส้นสองร้อยนะครับเนี่ย นะเราก็ต้องไปดูต่อนะครับเดี๋ยวตอนนี้เริ่มตัดเส้นสองร้อยมามีโอกาสเกิด dead cross นะนะครับนะ dead cross นี่เกิดขึ้นจาก สองหมื่นแปดพัน นะครับคือถ้ามัน ถ้ามันหนักมันหนานะครับผมแน่ไอผม ผมมองว่ามันจะถึง สองหมื่นแปดพัน ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่ผมจะเริ่ม ที พี แถว สี่หมื่นหกพัน ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยว่ากันก็อาจจะเป็น short ตามรายทางไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเจอขาขึ้น อ่าเราจะเจอสัญญาณกลับตัวนะครับในมุมมองผมถ้าผมผมลองนะผมก็จะลองจนกว่าผมจะเจอสัญญาณ S S ผมก็จะ S จนกว่าผมจะเจอสัญญาณลองผมจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับจะไม่อ่าจะไม่หาหามุมมองที่มันได้ ที พี จริงอ่ะที่เคยพูดกันไว้เนาะผมจะ ที พี ระดับ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น จุดเพราะว่าใน Signal จะเป็นแบบแนวทางที่แบบเขาเรียกว่าเทรดอ่าไม่ overtrade แล้วมันต้องถือระดับหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่น หมื่นห้า สองหมื่นจุดนะครับเพื่อทำกำไรเนาะเพราะว่าทำกำไรแบบอ่า บี ซี ห้าหมื่นหกพัน ลงมา ห้าหมื่นห้าพัน แล้วได้กำไรมันต้องพอร์ตใหญ่ๆเท่านั้นนะครับเพราะพอร์ตเล็กก็ยังไม่ได้กำไรง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเทรดแบบอ่าไม่ oversize นะครับประมาณนั้นแหละนะคือเอากำไรยาวๆชัดเจนกว่ามันก็เหมือนกันนะเนาะ นะครับ ในมุมมอง เอ็ม เอ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปดู เอ็ม เอ week บ้างนะครับ week เนี่ยทั้ง อาร์ เอส ไอ เนี่ยอย่าง ไอ้เส้นสีแดงเนี่ยมันตัด เจ็ดสิบ ลงมานะครับ ผมเคยบอกแล้วว่าถ้ามันตัด เจ็ดสิบ เนี่ยมันภาพรวมมันแย่ละนะครับ มันแย่ละมันเริ่มอ่าคือก่อนตัดเราอยู่โน่นแล้วเราไล่แถว เจ็ดหมื่นสองพัน มาใช่ไหมนะก่อนที่มันจะตัดด้วยซ้ำพอมันตัดเสร็จก็เป็นแรงบวกให้กับสาย S นะครับอ่าเพิ่มความสบายใจขึ้นนะครับนะเพิ่มความสบายใจขึ้น ส่วน เอ็ม เอ นะครับ มันตัดกันลงมาแล้วนะครับ ซึ่งไอจุดนี้ เอ็ม เอ Ethereum ยังไม่ตัดนะ เห็นมันอยู่แถว สามพัน กว่าเนี่ยบอกว่ามันแข็งนะ อีกอีกไม่กี่วันสัปดาห์หน้าเนี่ย เดี๋ยวต้องดูว่า อี ที เอฟ มันจะเอาไง ถึงแม้มันอนุมัติมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นนะนะครับ อนุมัติมันอาจจะลงก่อนแล้วขึ้นทีหลังก็ได้นะ อย่าไปปักใจเชื่ออะไรให้ให้มันแบบนั้นนะ เราก็ เอส แอล เล่นไปตามฐานก่อนนะครับในมุมมองผมนะ ก็คือเทรดไปตามชาวบ้านก่อน อย่าเพิ่งไปสวนกระแสอย่างอย่างสมมุตินะ ก็คือ อย่างสัปดาห์หน้าอย่างเงี้ยมีโอกาสอนุมัติ เราว่ายังไงไม่ต้องอนุมัติแน่อย่างเงี้ยสมมุติเราคิดอย่างเงี้ยเรา buy spot ไว้เลยเออชิลไปมันจะลงเท่าไหร่ก็ช่างมัน ถ้าเกิดมันอนุมัติปุ๊บเนี่ยมันยังลงต่อเรื่อยๆงานนี้ก็คือดอยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีวิธี เอส แอล นะครับนะถ้าจะจะลุ้นแบบนั้นก็ต้องมีจุดขาดทุนนะครับแล้วจุดทุนมันก็อยู่ใกล้จุดตัดด้วยนะไอ้นี้ก็ถ้าตัดกันก็คือแรงเหมือนกันนะนะครับเนี่ย เนี่ย เริ่มตัดกดดันนะครับ ถ้ามันตัดปุ๊บเนี่ยสัปดาห์นี้มันก็จะเริ่มกดดันละเพราะว่าจุดที่มันจบกันที่แถวแถวโซน หกหมื่นห้าพัน เนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟจะเสียเวลาโซนนี้มากนะแต่ถ้า เอ็ม เอ สองคู่นี้มันจบลงนะครับ มันเป็น เอ็ม เอ ห้าทับสิบ ก็ห้า เจ็ด สามสิบห้า สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบวันนะครับ ก็คือหนึ่งเดือนถึงสามเดือนตัดกันลงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็อยู่ประมาณหนึ่งถึงสามเดือนหนึ่งถึงหกเดือน มันก็วิ่งกันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย สามเดือนหกเดือนนะครับ อันนี้เดือนที่แปดนะครับ จะเข้าเดือนเก้านะครับ เริ่มจบรอบกันมาละ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยจุด ไอ้เส้นเขียวห้าสิบนะครับ เส้นเขียวห้าสิบแถว สี่หมื่นเจ็ดพัน จะเป็นเส้นอ่า ห้า เจ็ด สามสิบห้าเนาะสามร้อยห้าสิบวัน ก็คือเส้นรายปีที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ มันจะต้องมา test ที่ สี่หมื่นหกพัน นะครับ ถ้าเราวาง uptrend นะครับ วาง uptrend เนาะ เอาวางจากจุด low เลย นะไม่ไม่วางจุดปิดก่อน นะครับ แถวแถวสี่หมื่นจะอยู่แถวนี้ แต่ถ้าอ่ากินเวลาหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์สามสัปดาห์ปันลงเป็นเดือนอ่ะ เดือนหน้ามันก็จะยกขึ้นมาตั้งแต่สี่หมื่นนะครับสี่หมื่นสอง สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นห้า สี่หมื่นหกก็ อาจจะไหลๆมาแถวนี้ก็ได้นะครับถ้ามันไม่ได้แบบทุบแบบลงรวดเดียวถ้าลงลงรวดเดียวเราเจอ สี่หมื่น แต่ถ้าค่อยๆไหลลงมามันก็จะเป็น sideway down มาเรื่อยๆก็จะเป็น สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นห้า sideway down ในส่วนใหญ่เจอกับพวก ดี ซี เอ นะครับนะเพราะว่าหลายคนที่ ดี ซี เอ อยู่ก็มองว่ามันยังไม่จบขาขึ้นอาจจะ New High ซึ่งผมก็มองว่ามีโอกาส New High แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ถูกต้องไหมนะครับแต่ทีนี้ให้ให้ระวังตรง ดี ซี เอ เนี่ยนะครับถ้าทุนมันมีเรื่อยๆนะก็ ดี ซี เอ ตรงนี้มันก็ไม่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 มีอะไรมากนะครับเพราะว่าถ้าต่อให้หลุดเทรนเนี้ยนะครับเนี่ยสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าเนี่ยเราต้องไปวัดเทรนใหญ่แล้วล่ะ มันก็ ถ้าเป็นเทรนใหญ่มันจะเป็นแถวแถวโน่นเลยสามหมื่นน่าจะประมาณสามหมื่นนะครับมันก็ไม่ได้ไปไกลถ้ามันหลุดเทรนใหญ่ไม่ไม่ไม่มีแล้ว BTC ต้องเจออะไรไม่รู้อะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมี new high อยู่แต่ไม่รู้ว่ากี่แสนนะครับ แต่ว่าจุดนี้ก็คือมันจะเริ่มลงมาก่อนนะครับคือจบรอบสั้นแล้วกันเนาะนะครับรอบสั้นใหญ่ๆนะครับก็ในมุมมองของ อาร์ เอส ไอ นะถ้าไป test เส้นสี่ปีแล้วกันนะเส้นแดงเนี่ย สี่หรือเปล่าสองเจ็ด พันสี่ร้อยวันอะ กี่ปีอะ ประมาณ สามจุดแปด ปีอะ สามจุดแปด สามปีแปดเดือนอะนะครับก็อาจจะเซต ก็อาจจะลงมา test แถว สามหมื่นหก สามหมื่นเจ็ด อ่ะก็เป็นไปได้ สามหมื่นเจ็ด ก็จะแถวแถวนี้ละก็เท่ากับว่ามันเสียเวลามาแถวนี้ก็หลุด uptrend แรกไปไปดู uptrend ใหญ่ ก็จะอาจจะแถวนี้อันนี้ก็แค่การวิเคราะห์ เอ็ม เอ เนาะอะไรก็อาจจะยังไม่ชัดเจนแน่นอนเสมอไปนะสำหรับมุมมอง เอ็ม เอ นะก็ถือว่าถ้ามันมาได้ขนาดนี้ Dead Cross Dead Curve อะไรก็ออกหมดนะครับมันก็ต้องอตัดกันลงหมดถูกต้องไหมนะครับ ก็สำหรับมุมมองภาพรวมใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ในเรื่องของ กราฟแล้วกันนะ เอาเป็น volume ก่อนแล้วกันนะครับ volume ผมเช็ค volume ให้นะครับ สำหรับฐาน สามหมื่นแปดพัน แล้วกันนะ นะครับ สามหมื่นแปดพัน ต้านชัดเจนเลยมันอยู่กันครบเลยนะ ก็คือเป็นแสนนะครับนี่ อันนี้เริ่มบางๆมาแถว ห้าหมื่นเก้าพัน ก็คืออยู่กันครบไม่ไม่มีเลยส่วน volume volume L นะครับนะทีแรกตรงนี้มันมีเป็นแสนๆนะครับมันก็เริ่มจางลงแต่มันก็มีคนช้อนแถว ห้าหมื่นเจ็ดพัน อยู่เยอะนะครับถ้าตรงนี้จะแตกนู่นอ่ะมันต้องลากไปนู่นแหละ ห้าหมื่น กว่า นะครับในโซน ห้าหมื่น ในจุดนี้ก็คือแถวแถว ห้าหมื่นสองพัน ถ้าแตกอีกนะครับโน่นเลยลงไปข้างล่างเลยนะครับอันนี้ก็เป็น volume ที่มันขยับอยู่ตลอดนะตอนนี้ก็แรงซื้อแถวแถวนี้มีประมาณ สามหมื่น future นะครับคือถ้าหลุดจุดนี้ก็บางๆเลยก็น่าจะเป็นเริ่มต้นแถว ห้าหมื่นสองพัน ใหม่เดี๋ยวเราไปเช็ค volume ในเว็บคอนคอนกราฟก่อนนะครับก็คือจุดนี้นะครับ เอ็กซ์ ร้อยแล้วกันเนาะ เอ็กซ์ ร้อยเนี่ยคือมันเริ่มมี แอล ไอ คิว ของพวกฝั่ง short นะครับประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน เมื่อกี้มันยังอยู่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับซึ่งในมุมมองของผมเนี่ยไอ อ่าเริ่มวางตัวแถวแถว ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะซึ่งอ่าวางไม่วางแผนไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่จะ short กันนะนะเช้านี้มันก็ขึ้นมาตรงนั้นแล้วก็ลงเลยไม่ไม่ขึ้นไป retest เลยนะ นะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าอ่าตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ประมาณห้าหกเจ็ดร้อย ห้าหกเจ็ดร้อยถ้าเกิดมันกินเนื้อเข้ามาก็โน่นอ่ะสุดๆก็น่าจะแถวแถวห้าหมื่นห้ากว่า น้ำห้าหมื่นห้าเก้าร้อยหรือมากก็อาจจะหลุดเป็นหนักกว่านั้นอันนี้เป็น volume ในหนึ่งวันนะครับถ้าเป็นอ่า volume ใหญ่นะครับก็จะเป็น Heat Map นะครับเนาะเพราะว่าจุดสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่แถว เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย นะ volume แถวนี้มีรวมๆกันประมาณโอ้เยอะนะครับเกือบ สี่หมื่น ล้านได้นะเอาเอาแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ ประมาณเกือบ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์นะครับถ้าขึ้นไปถึง เจ็ดหมื่นสองพัน ได้นะนะครับอาจจะล้างตรงนี้ได้ แต่ถ้าภาพรวมข้างล่างคือมันมันตัด uptrend ลงมามันก็ต้องไปล้างข้างล่างอะนะ คือมันเห็นข้างบนมันมีเยอะก็จริงนะครับแต่เราดูภาพรวมว่ามันอาจจะหลุด uptrend ลงมาแล้วเจ้าอาจจะล้างข้างล่างมากกว่าถ้ารวมๆกันแถวนี้ก็ประมาณ สามหมื่น ล้านนะครับก็เยอะเหมือนกันนะข้างล่างก็ล้างได้นะครับนะนู่นอาจจะไปสุดถึงนู่นเลยก็ได้เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยสามหมื่นสามพันนะครับสามหมื่นสี่พันแถวนี้ก็เยอะนะครับนะก็ถึงเวลาขากลับบ้างเขาเรียกว่าทำกำไรนะครับเนาะก็ต้องลุ้นกันต่อไปก็เดี๋ยวเข้ามาดูในกราฟ future แล้วกันนะ กราฟ future อ่านี่นะครับ คือ future เนี่ยนะ แผนนี้เป็นจะเป็นแผนยิงนะครับก็แถว เจ็ดหมื่นสองพัน ก็ไล่กันมาโอ้ยนานมากนะครับนะแถว เจ็ดหมื่นสองพัน ก็หลายๆคนก็ถัวกันมานะครับจนจุดเข้าเหลือประมาณ หกหมื่น กว่านะครับก็ยังถือกันอยู่นะครับโพใหญ่นะครับก็ยังถือกันอยู่อ่ะ ก็อย่างบอกนะครับที่คือที่ผมทำมาตลอดก็คือ S มาตลอดนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่เราต้องไล่ในตำแหน่งที่ดีและช้อนในตำแหน่งที่เราได้เปรียบละนะครับเพิ่มไซส์ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันหลุดเทรนเนาะนะครับก็ทรงก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับทีนี้พอมาถึง หกหมื่นสามพัน เนี่ยอ่า มัน มันยังไงอ่ะ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยสอง เนี่ยมันจะเป็นจุดทุบหนีนะครับลากหนีหนีฐานเลยนะครับมันไม่เด้งเหมือนแต่ก่อนแล้วเนี่ยมันไม่เด้งละนะมันไม่เด้งขึ้นละนี่มันหนีฐานลงมาเลยนะครับก็พอลงมาเสร็จเนี่ยนะครับทำทรงเป็น bear flag นะครับเป็นเสาธงเนาะถ้าเราดูกลับหัวนะ กลับหัวกราฟดูมันก็จะเป็นธงนะครับเราวัดจากตรงนี้เลยจากจุดเริ่มต้นนะครับขึ้นมาก่อนที่จะเข้าไปทำธงก็คือวัดเสานั่นแหละเราเอามาวางที่จุด break breakout flag หนึ่งนะครับเนาะก็จะเป็น bear flag ตัวแรกนะครับเราก็จะได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยนะครับนะก็จะไปจุด มันก็จะไปหยุดแถวเนี่ย เดี๋ยวว่าไม่เท่าเอา copy ดูอ่ะ นะครับ จุดเบรกนี่นะครับ มันไป ที พี ตรงนี้พอดีนะครับนี่ ห้าหมื่นเท่าไหร่เนี่ย ห้าหมื่นสามสามร้อยนะครับมันพอมัน ที พี เสร็จเนี่ยหนึ่งเลยแนวต้านมันมันคือมัน ที พี แล้วนะครับ มันก็จะต้องมี rebound ของฝั่ง long บ้างบางคน ที พี เสร็จอาจเปลี่ยนเป็น long ต่อทำให้ราคามันดีดกลับลงมานะครับ อันนี้ก็ดีดกลับลงมา test แถวแถวอ่าไปไปยอดธงแล้วกันเนาะนะครับเนี่ย test แถวยอดธงแล้วเด้งขึ้นนะครับ อันนี้ผมกลับหัวกราฟนะ เดี๋ยวกลับคืนก่อน นะครับ ก็ซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไป ก็ผมก็เลยมองว่า มันจะเป็น bear flag ตัวที่สองหรือเปล่า ถ้าเป็น bear flag ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น pattern สามเหลี่ยม A B C D เนาะนะครับ คือมันจะต้องไหลๆมาแถวแถวห้าหมื่นห้าหมื่น ห้าหมื่นห้า แล้วขึ้นไปแถวห้าหมื่นหกถ้าเกิดมันยังไม่หลุดอีก มันอาจจะกลับไปที่จุด D ก็คือห้าหมื่นแปดอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานละในเพจก็ลงไว้ นะครับ ก็คือช่วงเช้านี่แหละเนี่ยตีสามถึงเจ็ดโมงเช้านั่นแหละผมตื่นไม่ทันหรอกนะครับ จุดนี้ก็คือเป็นจุดก่อนเข้าฐานข้างบนนะครับ ก็คือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนถึงฐาน หกหมื่นสามพันนั่นแหละมันไม่เข้านะมันถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยนะซูมหน่อยนะครับนะถ้าเราวาง Fibo ถูกต้องมันก็จะถูกต้องเสมอไปนะครับ ก็เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้นะ ตอนทำสัญญาณด้วยกันนะครับ คือมันไม่เข้าฐาน bull นะครับ มันไม่ไม่เข้าเขาเรียกว่าไม่เข้าฐานกลับตัวแล้วกันเนาะ นี่ไม่เข้านะครับ ไม่เข้า ส่วนไอ้ฐานเนี้ยเมื่อกี้ก็ยังลุ้นอยู่ว่ามันจะหลุดมาไหมสรุปว่ามันหลุดลงมา เดี๋ยวต้องดูว่าแท่งห้าทุ่มนะครับ แท่งสี่ชั่วโมงเนี่ย มันจะปิดในฐานนี้ได้หรือเปล่า ถ้าปิดได้เนี่ย มันก็จะลงมา test ที่เส้น uptrend นะครับ เส้น uptrend ตรงนี้ นะครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ ก็มีโอกาสกลับไปที่เดิมนะครับห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยนะครับ อ่า จริง ๆ มันมันมันควรจะ test ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเนี่ยแหละ แต่ ดวงผมชอบกุดนะ ผมเผื่อไว้นะประมาณคือผมจะ เอส แอล อยู่ประมาณ สี่ร้อยอ่ะนะครับ ถ้าคำนวณพอร์ตให้ไม่ oversize นะ จะ เอส แอล อยู่ประมาณ สี่ร้อย แล้วมันชอบขึ้นไปตัดแถวๆเนี้ยมันรู้มากนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อใจไว้ด้วย เพราะว่าจุด ห้าแปดแปดสอง เนี่ยจะเป็น Fibo เล็กที่อยู่ในฐานนี้อีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็น Fibo เล็กที่อยู่ในฐานนี้อีกทีหนึ่ง นะครับนี่ ห้าแปดแปดร้อยนะครับ มันจะอยู่แถว แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือถ้าไม่ไม่เกิน ห้าแปดแปดแปดสอง เนี่ย มันจะไม่กลับไป หกหมื่นสามพัน นะครับ มันก็จะอยู่แถวนี้ แล้วพอมันตัดกลับมาที่แถบสีเขียวเนี่ย ผมก็จะเริ่ม เอส กันตรงนี้ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็คือในห้องเริ่ม เอส กันแถวนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นแผนที่วางไว้เมื่อวานตอนเย็นนะครับอ่ะเริ่ม เอส กันแถวนี้มันก็ลงมาตรงนี้ละ แต่ถ้ามันขึ้นมาอีกทีนึงก็ให้มัน cut เอส แอล ไปเพราะเราระวัง เอส แอล มันไว้แถวนี้อยู่ละ อ่าแล้วเดี๋ยวตามมาอีกรอบหนึ่งจุดนี้เดี๋ยวให้มันขึ้นไปก่อนแล้วก็ตัดลงมาค่อยเอา แต่ถ้ามันตัดลงเลยนะครับ จุดนี้ผมมองว่า มันมันจะไม่ใช่ bear flag หรือเปล่า ทีแรกอ่ามันมันคือมันไม่ test up มันมันไม่ test สูงสูงอะคือมันแค่นี้เองอะ นี้เองแล้วก็ลงอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้ผมมองว่ามันเหมือนกำลังสร้างเสาอะไรสักอย่าง ถ้ามันเป็นเทรนเล็กถ้ามันเป็นเทรนใหญ่มันก็เป็นแบบแห้งๆเลยอะคือมันเหมือนกับทำเสาลงแล้วเป็นเสา head and shoulder หรือเปล่า เพื่อกลับหัวเป็นขาขึ้นต่อไป หรือว่ามันอาจจะเป็นเสา bear flag ขนาดใหญ่อย่างเงี้ยเราก็เดี๋ยวต้องให้กราฟมันเฉลยออกมานะนะครับ ก็คือตอนนี้มันหลุดเข้าฐานนี้แล้วกันนะ ห้าหกเก้าเก้าแปดก็จุดนี้ก็จะเป็นจุด retest ถ้าห้าห้าทุ่มปิดนอกนี้ไม่ได้นะครับ จุดนี้ก็จะได้เปรียบอะนะครับ จุดนี้ก็จะได้เปรียบอะต้านห้าหกเก้าเก้าแปดก็คือห้าหมื่นเจ็ดนั่นแหละ นะครับ แล้วก็อ่าลุ้นให้มันหลุดหลุดฐานห้าหมื่นห้านะครับนู่นเลยลงไปที่ห้าหมื่นหนึ่ง นะครับห้าหมื่นหนึ่งจะเป็น volume สุดท้าย นะครับของ x x เท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อน x สิบหรือเปล่า นะครับ x สิบเลยนะครับ volume สุดท้ายของ x สิบเลยนะล้างยัน x สิบเลยนะนะครับ เพราะว่าอ่าต่ำกว่า ห้าหมื่นสี่พัน ไม่มีแล้วนะครับโล่งโจ้นะครับนะ เตรียมเลยนะครับเนี่ยดิ่งเป็น สองพัน เลยนะนะอันตรายมากนะนะครับใครลองแถวแถวสูงกว่าเอาประมาณเอาสูงกว่า ห้าหมื่นห้าพัน แล้วกันนะใครลองแถว ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยแล้วถ้ามันหลุด ห้าหมื่นสี่พัน เนี่ยสมมุติว่า อ่า ไม่ เอส แอล อ่ะแล้วมีจุด แอล ไอ คิว แถว ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นสามพัน เนี่ยไม่รอดนะแถวนี้โล่งนะอันตรายนะคือล้างพอร์ตได้เลยนะ นะครับล้างพอร์ตได้เลยนะก็ประมาณนี้นะครับบอกให้ระวังเฉยๆนะครับมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงเนาะเพราะผมผมก็ไม่ได้ไอมีอะไรชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับก็ในมุมมองใหญ่นะครับในมุมมองใหญ่ถ้าเกิดมันเกิดแผน เอ บี ซี ดี จริงนะครับถ้าไม่หลุด ห้าหมื่นห้าพัน นะถ้ามันเกิดแผน เอ บี ซี ดี มันจะเป็น bear flag ตัวที่สองนะครับถ้าวัดจาก จุดก้นมาจนถึงจุดนี้นะครับนะ นะครับมันคือมันไม่ใช่มันก้ำกึ่ง bear flag กับ เอ บี ซี ดี อ่ะกรอบสามเหลี่ยมอ่ะนะที่ช่วงสมัยที่ยุคที่ผมทำทำเพจแผนดีอ่ะนะครับนะชื่อเพจเป็นแผนดีอ่ะผมจะใช้ไอ้กรอบสามเหลี่ยมเนี่ยบ่อยมากนะครับซึ่งถ้าวัดจากจุดเสามันจนถึงจุดจุดที่มันเป็น A อ่ะจุด A เนี่ยนะครับอ่ะแล้วเรามาวางไว้ที่จุด A เราจะเห็นปลายยอดแถวแถว สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสี่พัน เกือบ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย จะเป็นจุดที่เคย ที พี ที พี ลองใหญ่ในในช่วงต้นปีนะครับของ Signal ผมอะนะครับแล้วพอเรากลับกราฟใหญ่มาเนี่ยจุดที่มันจบเนี่ยจบ ที พี ของกรอบสามเหลี่ยมจะเป็นจุด uptrend แรกเลยที่ยังอยู่หน้า uptrend แถว สี่หมื่น สี่หมื่นสี่พัน ก็จะอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับเพราะถ้าเกิดมาลงมาแถว สี่หมื่นสี่พัน เนี่ยยังไม่หลุด uptrend นะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของ panic มันอาจจะหลุดได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นอะไรยังไม่ชัดเจนก็ต้องดูหน้างานนะครับดูหน้างานต่อ นะครับ ในมุมมองตรงนี้นะนะครับสำหรับ BTC ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนทองเนี่ยนะครับ ทองเนี่ยสาม สองสามเก้าหนึ่งนะครับ ก็ ยังดันหนีขึ้นมาอยู่นะครับ อย่างอย่างที่ผมบอกไปเกินๆเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะสองสามสี่ห้าถ้าเกิดมันเกินมาให้เพ่นเลยนะครับ แจ้งย้ายไปก่อนนะครับ สรุปคือมันขึ้นทำทำทรงคล้ายๆ Head and Shoulder นะครับ neckline เนี่ยชัดเจนละ ผมมองว่า neckline เดี๋ยวดู week ก็รู้นะครับ น่าจะเป็น neckline ได้นะครับนะ neckline ก็ประมาณ สองสองเก้าแปด จนถึง สองสองเก้าศูนย์ นะครับ คือเราจะไปรอเทรดแถวแถวสองสองเก้าศูนย์ ก็ได้ คือมันจะหลุดลงมาเสร็จแล้วจะ retest แถวนี้นะครับ แล้วก็จะดิ่งยาวมาแถวแถวสองพัน นะครับนะนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปไล่ยอดไหลไหลขวามันก็คือ สองสามเก้าสาม ก็คือพรุ่งนี้เช้ามันมันเปิดตลาดประมาณตีสามตีสี่ใช่ไหมนะครับ เราก็เล็งๆดูแล้วกันเนาะไม้ sell อะเล็งๆดูแล้วก็มี เอส แอล ถ้าเกิดมันไม่ไม่เกิน สองพันสี่ร้อยนะครับ มันไม่เกิน สองพันสี่ร้อย มันตกแถวนี้แล้วอะเราจะได้ไหล่ขวาเลยนะ ไหล่ขวาคมๆนะลากหัวคมๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวัดจากอ่า อ่า วัดจากนี่นะครับ นะ เนี่ย นะครับ ก็จะไปหยุดแถวแถวสองหนึ่งห้าห้าก็จะเป็นฐานนี้พอดีนะ มันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็น volume เริ่มเข้าในแถวสองนะครับนะ แถวนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามอะนะ แล้วทำให้ตลาดทองมันตีขึ้นมานะครับ ก็มาลงตรงนี้ก่อนแล้วหน้างานค่อยว่ากันถูกต้องไหมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเยอะนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ให้ระวังเพราะว่าถ้าเกิดมันมันเกิดความเชื่อในเรื่องของ pattern head and shoulder นะครับ มันจะมี volume ใหญ่ๆมันโผล่เข้ามาเยอะนะ เราอาจจะตื่นตื่นไม่ทันด้วยซ้ำตื่นมาอีกทีนึงอยู่ต่ำกว่าสอง สองพันสามร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ได้ นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ซึ่ง ถ้ามันจะ new high หรืออะไรก็ช่างมันอยู่ที่ เอส แอล เอส แอล เราอยู่แถวนี้เราไม่ได้ไปลุ้นแถวข้างบนนะครับนะในมุมมองผมนะนะครับสำหรับทองนะครับสำหรับทองก็น่าจะประมาณ นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะได้เคลมทองหรือเปล่านะครับ โอเคเนาะวันนี้คลิปนี้มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ